โอ้ยงัวน้อยงัวน้อยงัวน้อย งัวน้อยน่ารักมากเลยกำลังเกิดมันนะ โอ้ยพี่น้องมานี่บรรยากาศดีดีตอนเช้าเดี๋ยวไปดูลูกนกก่อนพี่น้อง ลูกนกข่อย เอา ลูกนกค่อยเหลืออยู่ตัวเดียวพี่น้อง มันจะบินไปแล้วเนี่ยลูกนกเนี่ยมันบินไปแล้วตัวหนึ่งพ่อบอกว่านกมันบินไปแล้วตัวหนึ่ง โชคดีเด้อลูกหลาเด้อ พี่นำพี่ไปพี่อยู่ไสบ่รู้หรอ มันเห็นเสียงจิบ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 อยู่ อ่านเสียงแม่มันฮ้อง อ่าน
ให้มันเอิ้นมันก็นั่นนะมันสิออกแล้วนี่
มันได้ยินเสียงแม่มันฮ้องมันสิไปแล้ว
นี่ได้แม่มันมาแล้วนี่
เอาไปลูกหล่ะเป็นแม่เพิ่นเอิ้นเอาลูกอยู่พี่น้อง มาหับเอาลูก เอาบินไปเลยจ้าลูกหล่ะ หาล่ะดอกแดกดอกแดกอยู่ไปแม่ ใส่อีกตัวหนึ่งไปใส่บ่รู้
มันไปอยู่ในลูกมันไปสิ มันสิมาเอาไปหา
พี่น้องยามเช้ากินข้าวแล้วก็สิพากันไปอัน ไป อะไรอ่ะ ไปจับปลา ยายเพิ่นจะไปเลี้ยงงัว <laughs> เราจะไปจับปลาด้วยพี่น้องในเอ่อ ฟาร์มของ อาวของอาด้วยพี่น้องเด้อเป็นยังไงไปดูกันขับรถมอเตอร์ไซค์ไป ไป จับปลา โอ้ยถนนจะได้จึงเป็นหลุมเป็นบ่อสิตายแล้ว อย่าขับเร็วเด้อ ฉันลงไปลงในคลองได้บาดนี่ ขับเร็วๆลงไปนอนในคลองเด้อ <laughs> ไปได้อยู่แล้วปะ อุ้ยบัวแดงเยอะมากเลย โอ้ไก่แห้ง เบื้องถนน ถนน แบบว่า ลูกรังมาก <laughs> เย้มาฮอดแล้ว ไม่เปื่อน
ของเราเป็นอย่างเราเจ็บบ่
โอ้ยนกปลาพี่น้อง นกกระยางนกอะไรเต็มไปหมดเลย ไปท่าน พาลุงไปซิร้านบ้านอยู่ตรงไหน ป้าดมาสุดกุดเลยพี่น้อง อ้ามีคนมาสวัสดีด้วยสวัสดีครับ เอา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  มาแม่ อุ้ยมีอะไรด้วยอ่ะเนี่ยดูสิ come come มาเร็วๆ ปิ๊ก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  come come มาแม่ มีดาวเรืองด้วย สวยเลยทีเดียว
โหนะ
พี่น้องเดี๋ยวสิไปอัน
มีหอดปลานำ
ไปลงเรือ
โอ้ย
ดู ดูบัว
แล้วเหยียบ
take take off take off ไป มอ
Water, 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 like, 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 like water, flow like, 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 flow like water, flow like water, flow like, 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 like water, water, flow like, flow like water, flow like water, flow like water.
One thing I always say, I've been sick with the words since the first time kicking the verse. I get you high like a spliff of the earth. I got the gift, it's a gift and a curse. Alumni, we paint pictures with words. Ancient scriptures, drinking liquor till my vision is blurred.
โอ้ใบบัวใบ บัว ลุกลุก
I'm sick when I spit, and it isn't the cure. The non sequitur rhymes, rhyme predator, head of your repertoire.
บัวสวยมากเลย เอาพอ enough
Better for the chore, embedded in the core. Run up in the cut like I'm so secure. And plus my flow from the gut, like my soul is pure. Made a path for myself, I ain't in it for the dough. Yo, I rip a open mic when I can't book a show. Everything I ever wrote was dope, it was a quote. If you don't get it, then it's not how I measured it. Evident with dope, I guess it's just their negligence. Writing New Testaments, sending pharaoh messages, a testament to excellence. Every time the poet spits, we notice that you know.
เย้ฮอดแล้วจวบ ไป <coughs> ย่างดีๆเด้อหัวสากุลใด <laughs> ทัวร์เสร็จแล้ว แต่บรรยากาศขึ้นมา ฮัลโหลบิ๊ก
แต่ตอนมันนอนของเหือของเนาะ
ฮัลโหลบิ๊ก บิ๊กบิ๊กบิ๊กโอ้ยเบิ่ง สงสัยอหย่างเลยจึงเฮ็ดหัวเงียงๆหั่นฮะบิ๊กบิ๊กบิ๊ก พี่น้องเบิ่งป้า ป้าป้าลุงป้าทิดไล่เบิ่ง
บอกบิ๊กขั้วแตก
ป้าดดูสิ มันขึ้นหัวอุปูอีปีเต็มไปหมดเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็นบ่ท่าน
ปลานิล
ปลานิลอีก
แบบนี้พี่อา
มันมันขึ้นหัว
เนาะ
เต็มไปหมดเลยเอาอันนั้นหวานให้เขากินอ่ะ
ปลาอะไร
เอาพอสิวานแหละเด้อ วานแหแตกว่าวิม you you want to try ไปถามพญาวิมวิม come look come close ลงไปข้างล่างบนนี่
นั่นแหละ
หนึ่ง หนึ่งสอง สาม เอ้า ลงไปแล้ว วิม come take
นี่ตัวปลาเค็งตัวหนึ่ง เอาบ่อตัวสั่น
เอาบ่
ไปอีกวานบ้านนี่มัน
เพื่อสิวานอีกพี่น้องจะเอาตัวใหญ่ตัวนี้มันหน่อย
วานไปแม่งแต่วานไปแต่มันแต่สลัดมันเตเร็ว
เธอแหลกมันจะสิได้เนาะ ว่ามีปลาสร้อยด้วยปลาอะไรไม่รู้ปลาขาวปลาสร้อยบ่
ปลาแข้ง
โอ้ โอ้ มันสิบาดมือเด้อ
ก็เคยจับตัวหน่อยโอ้ย
ปลาขะแยง
นี่ปลาขะแยงหัวแดงหัวแดงแดง
ปลาขะแยง
ปลาขะแยงมึง
อย่างอย่างเสียบเลย
ไปเอาแกะออกแกะได้อยู่บ่
หักยัง
เฮ้ยบิ๊กทำอะไรอ่ะ
บิ๊กบิ๊ก
มาดูปลาเหรอ
ให้มันกินบ่
โอ้ยตัวหนึ่งได้สองตัวเบลอเลยตัวเบลอเลยเนี่ย
ควบ
น้องป้ามันค่ายไข่มาจากปาก
นั่น
เอาไปปล่อยลงน้ำมันจะเกิดเนาะเกิดบ่
เขาต้อง
เขาต้องอมไว้ในปากมาสั่นตัวอื่น
ไข่ไงดีเนาะ
ปลาเข็งมันกินบ่
เลี้ยงในปากมันก็เติบโตในปาก แล้วก็ปล่อยมาเป็นตัวบ่สิบ่
อมเวลาเขาใส่หม้ออะไรมันค่ายลูกออกสลัดสองสามร้อยตู้ไปเลย ปัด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 ออกตู้
พริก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 สด
พริกไงแห้งวะ
พริกสวยงามอีหลี ลงไปทางใต้ลงไปทางใต้
มันจะจับไง
ใหญ่เลย
ลงไปต่ำ
ๆย่างข่อยย่างข่อยแก่แล้วข่อยย่างไปย่างไป
วานบอลป่า
ๆนี่แหละเอาตัวนี้นั่นแหละหนึ่ง สองสาม เย้
สวยรู้เลย สวยรู้
เว้ยวานแหดีเนาะมันแตกดีเนาะ เขาวานมาแตกด้วยแหนี่นะ
โอ้โหวานเป็น
เขาเคยวานอยู่มันมาแตก
คน คนวานมาแต่เก่าเนาะ
ที่ด้าน ไม่หาน
วาน
ต้นนี้ได้
ย่อมแต่ป้าบ่ถือแหเนาะ
มันสลาดทำได้แต่ว่า
มันถือเนี่ยมันดุกดิกเลย
แสดงว่าคนเมื่อวานดูแล้วมันจึงรู้
วานเรื่อยๆอยู่
มันได้ยินเสียงมันก็แล่นหนีเมื่อถันตัวเนาะ
หญ้ามาปลูกขึ้นมาหญ้ากำลังเกิด
เบิ่งบ่อนจบจับจบจับอยู่
มามาเป็นหยังจังเดียว
มีอยู่ดอก นั่นโอ้ได้อยู่ดอก ซับนี่ก็พอแล้วล่ะ
แต่ตัวใหญ่เหรอ
เอาขึ้น
พอพอ
เอาขึ้นมาเทิงๆพอแล้ว ตัวหน่อยก็ปล่อยลงไปคืน
ตัวน้อยขึ้นแล้วก็ใหญ่
ปล่อยให้มันใหญ่
ไว้หอยเชอรี่นำ
พอละพอละพอ
แกะจะเลย
ทิ้งหนูมีหลาย
เนี่ยนะปลาเข็งตัวหนึ่ง
หน่อย
ปลาเข็งได้แต่ตัวหน่อยมันนี่เอาสองตัวเดี๋ยวพอ
เซ่
ปลานี่บ่หาปลาเข็ง
บอกว่าพอแล้วแหละพอแล้ว
เดี๋ยวปลาเข็ง
เขาอยากกินปลาเข็ง พาพาขึ้นก็ได้เนาะ
อย่ากินหมดเลยสูนั่นน่ะ
สู้หยัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สู้เจ้า สู้เจ้า
สู้เจ้าคือหยัง
โอ้
ตกเลยลูกตกเลยลูก
เต่ากระจาย
ตกกิ่งลงไปคือเขาล้มมึงเศร้าได้เนี่ย
นะเขาว่าลื่นลุงลื่นเหรอลื่น
เขาหัว เขาหัวเราอย่างเดียวตี
ใช่เดี๋ยวว่างจะมาตกเลย
เข้ามาเขาเขาเดี๋ยวเอาถุงมาบ่
บิ๊กเอ๋ยบิ๊กเอ๋ยเจ้าอย่าเป็นดมปลานะลูก
ได้เดี๋ยวเอาถุงมาบ่
ไปเข่งเลยไปเข่งหน่อยเลยเอาเอาดิ จับยากดิ
เอาว่าปล่อยลงไปตัวหน่อยนั่นน่ะ เต่าไปเห็นกับเขาย่ามหิว
เบิ่งดอกกล้วยกล้วยหอมทองหน่อย
ก็จะได้พี่น้องมาจับพามาจับปลาหวานแหสองทีก็ได้พอกินไปหลายวันเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวจะได้กะขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยพี่น้องมือหลังสิพาไปเบิ่งอีหยังกะกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวเจอกันตอนหน้ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่คอมเมนต์ได้ช่องด้านล่างเด้อแล้วเจอกันจ้าสวัสดีจ้า
Water, water, water. Like, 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 like water, water. Flow like, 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 flow like water, flow like water, flow like, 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 like water, water. Flow like, flow like water, flow like water, flow like water.